คุณผู้ชมคะความสัมพันธ์ถือว่าเข้าข่ายร้อนระอุเลยนะคะระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้หลังจากที่มีคำสั่งทำลายอาคารสำนักงานเพื่อประสานงานระหว่างสองเกาหลีโดยเฉพาะผู้ที่บัญชาการอยู่เบื้องหลังเป็นใครช่วงนี้ดิฉันเชิญคุณชลันทรโยธาสมุทรเข้ามาช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์นะคะคุณชลันทรนะก่อนอื่นเราคงจะต้องไปดูภาพนี้พร้อมๆกันนะคะซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะอาคารสำนักงานในการประสานงานความร่วมมือระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ พังราบเป็นหน้ากลองอย่างนี้ล่ะค่ะหลังจากที่มีคำสั่งให้ระเบิดอาคารแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ที่เขตนิคมอุตสาหกรรมแกยองนะคะ แกซองค่ะซึ่งอยู่บริเวณพรมแดนของสองเกาหลี เป็นคำสั่งระเบิดที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เกาหลีเหนือระบุว่าจะทบทวนการปฏิบัติการทางทหารที่พรมแดนกับเกาหลีใต้ จริงๆสองเกาหลีนี่ทุกวันนี้ยังถือว่าอยู่ในภาวะสงครามต่อกันในเชิงเทคนิคการก่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งนี้ก็เพื่อจุดประสงค์ที่จะให้ทั้งสองเกาหลีได้คุยกันอาคารแห่งนี้สร้างขึ้นมาเมื่อปี 2018 นะคะแต่ว่าในช่วงเวลานี้ไม่มีใครอยู่ค่ะเพราะว่ามีคำสั่งให้ปิดกั้นอาคารเป็นการรับมือกับโควิด -19 และถ้าถามว่าใคร อยู่เบื้องหลังการ สั่ง ระเบิดในครั้งนี้ ก็คือคนนี้ล่ะค่ะ หลายๆท่านอาจจะจำกันได้นะคะก็คือคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอุน ซึ่งตำแหน่งแห่งที่เนี่ยถือว่ามีตำแหน่งระดับสูง ในระดับรัฐบาลเกาหลีนะคะปีนี้อายุ 32 ปีค่ะ ตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็คือผู้อำนวยการกระทรวงเอกภาพส่วนหน้าแห่งพรรคแรงงานเกาหลีและรับตำแหน่งสูงในคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองของเกาหลีเหนือ คิมโยจองนี้เป็นลูกสาวคนสุดท้องของคิมจองอิลเป็นน้องสาวของคิมจองอุนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือคนปัจจุบันและก็ได้รับการคาดการณ์นะคะว่าน่าจะได้สืบทอดตำแหน่งต่อจากพี่ชาย คำสั่งที่ออกมาชัดๆของคิมโยจองก่อนที่จะได้เห็นการระเบิดนี้น่าสนใจค่ะ โดยคิมโยจองบอกว่า อีกไม่นานเราจะได้เห็นสำนักงานประสานงานเหนือใต้ที่ไร้ประโยชน์แห่งนี้พังราบเป็นหน้ากลอง เป็นคำสั่งที่ออกมา ในครั้งแรกนะคะหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าดิฉันรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะยุติความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ แล้วก็บอกต่อไปด้วยนะคะว่าโดยอาศัยอำนาจจากผู้นำสูงสุดของเราดิฉันได้ออกคำสั่งให้หน่วยงานที่ดูแลงานที่เกี่ยวกับศัตรูเดินหน้าปฏิบัติการอย่างเด็ดขาด นั่นก็คือคำพูดของคิมโยจองที่ออกมานะคะระบุชัดว่า ขอใช้อำนาจจากเธอในฐานะที่เป็นคนออกคำสั่งรับมาจากผู้นำสูงสุดซึ่งก็น่าจะหมายถึงคิมจองอุนเพื่อที่จะทำลายอาคารปฏิบัติการของศัตรูน้ำเสียงนี้เต็มไปด้วยความแข็งกร้าวนะคะคุณชลันทรคะถ้าพูดถึงคิมโยจองเนี่ยเห็นหน้าตาที่อาจจะดูอ่อนโยนนะคะแล้วก็ได้ออกงานกับคิมจองอุนหลายๆครั้งบุคลิกก่อนหน้านี้คนก็อาจจะไม่นึกว่าท่าทีและคำสั่งจะออกมาแข็งกร้าวขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะคุณณัฐฐา ครั้งแรกที่คิมโยจองปรากฏตัวต่อสื่อเนี่ยคือช่วงงานศพของพ่อคิมอิลซุงนะคะบิดาผู้พ่อแต่ว่าช่วงที่ได้รับความสนใจจากสื่อมากที่สุดคือการไปปรากฏตัวในฐานะตัวแทนเข้าร่วมโอลิมปิกฤดูหนาวเมื่อ2ปีที่แล้วก็จะเห็นภาพคิมโยจองจับมือกับผู้นำเกาหลีใต้นะคะเป็นภาพที่หลายๆต่างประเทศจับตาแล้วก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าบทบาทของเธอเนี่ยถูกมองเป็นลักษณะดูแลภาพลักษณ์ของผู้นำเกาหลีเหนือดูแลภาพลักษณ์ของพี่ชายรวมถึงการดูแลด้านโฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือนะคะ แต่ว่าเมื่อสัก เดือน2เดือนที่แล้วก็ได้เห็นบทบาทที่หลายคนพูดถึงว่าอาจจะเป็นผู้สืบทอดคนสำคัญของคิมจองอึนเมื่อขณะนั้นมีข่าวว่าเขารับการผ่าตัดรวมไปถึงข่าวลือเรื่องการเสียชีวิตต่างๆนะคะแต่ว่าครั้งนี้อย่างที่คุณณัฐฐาได้เกริ่นก่อนหน้านี้ว่าท่าทีของเธอ เข้ามาคุมไม่ใช่เฉพาะด้านภาพลักษณ์ละแต่คุมในเรื่องของการทหาร เราไปรู้จักคิมโยจองกันหน่อยตอนนี้อย่างที่คุณณัฐฐาบอกว่าอยู่ในตำแหน่งระดับสูงเลยทีเดียวนะคะเป็นรองผู้อำนวยการ คนลำดับแรกๆของคณะกรรมการพรรคแรงงานเกาหลี อีกตำแหน่งหนึ่งน่าสนใจค่ะคุณณัฐฐาคุณผู้ชมเป็นภรรยาของโชซองคนนี้เป็นลูกชายของ รองประธานเป็นอันดับ2นะคะของเบอร์2รองจากคิมจองอึนรวมถึงก็เป็นน้องสาวสายเลือดเดียวกันกับคิมจองอึน บทบาทเหล่านี้ มีความสำคัญอย่างไรก็เป็นที่น่าติดตามแล้วก็อย่างที่ผ่านๆมาค่ะท่าทีในการปะทะคารมกับเกาหลีใต้หรือการออกคำสั่งทางการทหารเนี่ยแน่นอนว่าเป็นบทบาทของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือแต่ว่าช่วงนี้ภาพล่าสุดที่เราเห็นคิมจองอึนคือการเข้าร่วมประชุม เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะร่วมประชุมพรรคแรงงานเกาหลี แต่ว่า ท่าทีที่คิมโยจองเข้ามามีบทบาทโดดเด่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้พูดคุยกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรังสิต มองความหมายบทบาทของคิมโยจองในการเข้ามาทำหน้าที่สำคัญตรงนี้ค่ะ
คิมจองอึนนั้นนะครับหลายฝ่ายยืนยันว่าอยู่ในขั้นฟื้นฟูสุขภาพจริงนะครับ1 2เป็นการ ผมคิดว่าเป็นการเช็คนะครับความ ข้อความนะครับพื้นที่ความไว้วางใจของบรรดา ผู้นำระดับสูงในเกาหลีเหนือ คิมจองอึนเนี่ย มอบอำนาจพิเศษสั่งการผ่านน้องสาวนะครับคิมโยจอง เพราะว่าคิมโยจองเนี่ยคุณสมบัติพิเศษไม่ใช่เป็นเพียงแค่น้องสาวคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเขาเป็นลูกสะใภ้โชรยองแฮ นะครับ โชรยองแฮคือผู้นำหมายเลข2ของพรรคกรรมกรต่อจาก คิมจองอึนแล้วก็เป็นผู้นำ สูงสุดทหารนะครับหมายเลข2รองจากคิมจองอึน พี่ชายเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ พ่อสามีก็เป็นผู้นำหมายเลข2ดังนั้นบทบาทต่างๆองคาพยพต่างๆมันเลยเข้าทำให้เห็นว่าคิมโยจองเนี่ยสามารถระดมสรรพกำลังในการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ทางการเมืองตัวเองได้ง่าย นะครับ ก็เป็นการ แค่อะไรเป็นการมอบบทบาทนะครับในกรณีที่สมมุติว่า มีข่าวชอบมักจะปล่อยข่าวหรือว่าคิมจองอึนเนี่ยนะครับเสียชีวิตแล้วหรือล้มป่วยหนัก นั้นมันเป็นการส่งสัญญาณว่าหากสมมติว่ามีทายาทที่ผ่องถ่ายผ่านไปยังคิมโยจองเนี่ย ความจงรักภักดีของผู้คนในประเทศนะครับ ที่มีต่อตระกูลคิมเนี่ยยังได้รับความเคารพและภักดีเหมือนเดิมหรือไม่
คงจะต้องมีข้อพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คือถ้าทฤษฎีว่าคิมจองอุนเนี่ยหายไปเพราะว่ากำลังป่วยหนักจริง ๆ ก็แสดงว่าจะต้องหาทายาททางการเมือง และอย่างที่เรารับทราบกันว่าถ้าคิมโยจองได้รับการวางตัวเป็นทายาททางการเมืองจริง
ค่ะ
ครั้งนี้ก็อาจจะคล้าย ๆ กับเป็นบทพิสูจน์แสดงให้เห็นว่ากล้าตัดสินใจ กล้าสั่ง แล้วกล้าทำลายสัญลักษณ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความปรองดองระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้อย่างที่ได้เห็นนะคะ
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็มีประเด็นสำคัญที่เป็นสาเหตุที่คิมโยจองบอกว่าต้องมาออกคำสั่งครั้งนี้ใช่ไหมคะคุณชลันทรเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการด้านข่าวสาร
ก็เป็นประเด็นที่ทางการเกาหลีเหนือแถลงมาโดยตลอดในช่วงนี้นะคะว่าไม่พอใจท่าทีของกลุ่มผู้แปรพักตร์ที่เคลื่อนไหวมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอลลูนต่างๆเพื่อเผยแพร่เอกสารต่อต้านระบบการปกครองของเกาหลีเหนือมีการให้ข้าวสารส่งผ่านบอลลูนต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆท่าทีเหล่านี้เป็นการดำเนินการมาโดยตลอดในหลายปีนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็ทางการเกาหลีเหนือดึงมาเป็นประเด็นที่ ยกเป็นประเด็นสำคัญในการเคลื่อนไหวด้านกองกำลังนะคะ แม้ทางการเกาหลีใต้เนี่ยตอนนี้ก็ออกไปปรามกลุ่มผู้เคลื่อนไหวมีการสั่งห้ามเข้าพื้นที่ต่างๆเนี่ยแต่ทางการเกาหลีเหนือระบุว่าการเดินหน้าครั้งนี้ช้าเกินไปแล้วสำหรับเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ ได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านคาบสมุทรเกาหลีมองว่าบทบาทของกลุ่มเคลื่อนไหวเหล่านี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสถานการณ์ความขัดแย้งบนคาบสมุทรเกาหลีอาจารย์วันวิชิตบุญโป่งได้ตอบประเด็นนี้ค่ะ
ชาวเกาหลีเหนือที่แปรพักมาอยู่เกาหลีใต้ทำกิจกรรมทางการเมืองเนี่ย พยายามสร้างเห็นว่าตัวตนตัวเองว่ามีคุณค่า นะครับต่อสู้แล้วก็ซึมซับแนวคิดความเป็นประชาธิปไตยในลักษณะในรูปแบบของเกาหลีใต้แล้วก็ต่อต้านระบบเผด็จการแบบเกาหลีเหนือ ผมคิดว่าหน่วยงานความมั่นคงเกาหลีใต้เนี่ยปิดตาข้างหนึ่งปฏิเสธไม่ได้คือจะไม่รู้เห็นเป็นใจ นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นการเชื่อมโยงทางการเมืองว่านี่คือสิ่งที่มุนแจอินเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองมาตลอดนะครับเรื่องการปฏิสัมพันธ์ทำธุรกรรมทางการเมืองกับเกาหลีเหนือเนี่ยตัวเองได้ภาพเครดิตเชิงบวกมาตลอดเพื่อเอาใจความรู้สึกเพราะอย่าลืมว่า ผู้สูงอายุยังคาดหวังว่าจะได้กลับมาเจอนะครับญาติพี่น้องที่อยู่ในเกาหลีเหนือซึ่งต้องอยู่ที่ความสัมพันธ์เกาหลีเหนือเนี่ยแนบแน่นหรือแต่ละปีเนี่ยนะครับเป็นภาพบวกอย่างไรก็อาจจะได้เจอตรงนี้มันเป็นคะแนนนิยม
แม้จะมีการสั่งการนำกองกำลังเข้าพื้นที่ปลอดทหาร แต่ว่าเกาหลีเหนือไม่ได้ระบุนะคะว่าจะเป็นพื้นที่ไหน แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเกาหลีใต้ประเมินว่าจะเป็น2ที่นี้นะคะ คือ 1 คือเขตอุตสาหกรรมเกซอง พื้นที่นี้ถูกปิดมาแล้ว 4 ปี เพราะว่าความไม่ลงรอยความขัดแย้งในคาบสมุทรเกาหลี อีกพื้นที่หนึ่งที่คาดว่าจะเป็นสถานที่สำคัญคือสถานตากอากาศภูเขาคุมกัง พื้นที่นี้เป็นอยู่ภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ในเรื่องของการท่องเที่ยว นี่ก็คือพื้นที่สำคัญ2แห่งที่ถูกระบุว่าเกาหลีเหนือจะเคลื่อนกำลังเข้าไปในบริเวณ2พื้นที่นี้ค่ะ
ค่ะและถ้าดูความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องของสองเกาหลีเท่านั้นค่ะคุณชลันทรเพราะว่าเกี่ยวข้องกับประเทศที่รายล้อมอยู่ที่เป็นห่วงต่อคาบสมุทรเกาหลีโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการนิวเคลียร์ที่หลายๆประเทศก็จับตามองเกรงว่าเกาหลีเหนือจะไปกดปุ่มจริงๆถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเริ่มปลดโครงการอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็ตามนะคะแต่ที่ผิดหวังที่สุดก็อาจจะเป็นทางเกาหลีใต้นะคะโดยเฉพาะผู้ที่รับผิดชอบกระทรวงรวมชาติอย่างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงรวมชาติที่ออกมาบอกว่าการกระทำของเกาหลีเหนือเนี่ยเท่ากับการย้อนหลังความสัมพันธ์ค่ะ
금일 북측이 조선인민군 총참모부 대변인 발표를 통해 금강산 관광지구와 개성공단을 군사지역화한다고 밝힌 점에 대해 강한 유감을 표명한다.
อีกหนึ่งประเทศที่คงจะกังวลไม่น้อยก็คือญี่ปุ่นนะคะนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะก็ออกมาบอกว่าการกระทำของเกาหลีเหนือเนี่ยหลายๆประเทศกำลังจับตามองอยู่
北朝鮮が爆破をした、私もそれは承知をしております。南北関係がですね、これ以上緊張をしないことを我々も望んでいるところでございますが、韓国やあるいは米国としっかりと緊密に連携をしながら。
情報をですね、しっかり。
อีกหนึ่งประเทศที่แสดงความเป็นห่วงค่ะคุณชลันทรรัสเซีย บอกว่ากำลังจับตามองด้วยความเป็นห่วง แล้วก็ขอให้ทุกฝ่าย ยับยั้งชั่งใจไม่อยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ตึงเครียดไปมากกว่านี้นะคะ แต่ที่คนน่าจะอยากฟังก็คือความเห็นจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะพูดว่าอย่างไร
ค่ะ
ก็ยังไม่มีท่าทีอะไรออกมาอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
แต่ช่วงเวลานี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเพิ่งจะพบกับคิมจองอึนในบริเวณพรมแดนของเกาหลีเหนือ แต่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้พบกันอีก แล้วความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกาหลีเหนือเองขณะนี้ก็ลำบากในเชิงเศรษฐกิจ
ค่ะ
ถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐ ถูกคว่ำบาตรโดยสหประชาชาติ กำลังเผชิญความยากลำบากภายในประเทศ แล้วก็มีโครงการอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยเป็นเสมือนข้อต่อรองสำคัญ เมื่อมาถึงจุดนี้เนี่ยคนก็คงจะต้องมองกันต่อไปนะคะว่าแล้วเกาหลีเหนือเนี่ยจะตัดสินใจเดินหน้าทำอะไรต่อ หรือต้องการให้เวทีระดับโลกเนี่ยหันกลับมามองเกาหลีเหนือ แล้วก็พยายามเข้าไป ช่วยแก้สถานการณ์โดยเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณคุณชลันทรมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ